สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับเสื้อแบดมินตันของ kumpoo นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น kw 9105 นะจ๊ะก็ตัวนี้นะครับเป็นโพลิเมอร์ไฟเบอร์นะครับ หรือพูดง่ายๆคือเป็นผ้าใยสังเคราะห์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็นี่จ้าสาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่าดีไซน์ล้วนๆเลยนะครับเห็นไหมด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้ นี่จ้ามีการเล่นลูกเล่นนะครับ แบบดีไซน์เนี้ยเออค่อนข้างจะดีเลย ความจริงเสื้อแบดมินตันของ kumpoo เพียงก็ใส่มาหลายรุ่นนะครับ แล้วก็รีวิวไปแล้วหลายรุ่นนะครับ ก็เขาบอกกันนะครับว่าเนื้อผ้าตัวนี้ดี แล้วก็เวลาให้เราไปตีแบดมินตันใช่ไหมเวลามีเหงื่อออกมาอย่างนี้ครับเห็นไหมถ้าเกิดเป็นผ้าทั่วไปมันจะติดอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ก็ติดไหมมันก็ติด แต่ว่ามันก็จะระเหยได้เร็วกว่านะครับ แล้วก็เฮ้ยเนื้อผ้าค่อนข้างที่จะดีเลยอะนี่ เออ ตัวนี้ Made in China นะจ๊ะเนี่ยให้ดูด้านในนะครับ ด้านในก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมนะครับเป็นการ paint ลายที่ดีนะครับ แล้วก็คุณภาพผ้าก็จะดีมาก ก็คือว่าเวลาเราตีแบดมินตันเนี่ย บางคนอาจจะถามว่าพี่อั้นมันจำเป็นหรือเปล่าอ่ะที่จะต้องใช้เสื้อแบดมินตัน คือถ้าเกิดคุณตีชั่วโมงหนึ่งนะครับ ใช้เสื้อธรรมดาก็ทั่วไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณตีเกินหนึ่งชั่วโมงนะ เห็นไหมจ๊ะ น้ำอย่างนี้นะครับ ที่ออกมาจากเหงื่อเรา <laughs> ลองไม่ใช้เสื้อแบดมินตันดูสินะครับหรือไม่ต้องใช้เสื้อแบดมินตันก็ได้นะครับ เสื้อที่ระบายอากาศไม่ไม่ดีนะครับโอ้โหคุณยังเต็มนะครับไอ้นี่ก็จะช่วยให้ให้เราอะไรระบายอากาศได้อย่างเร็วมากขึ้นนะครับ มันก็จะแบบว่าจะทำให้การตีของเรามีผลต่อการตีไหมมันมีนะครับเพราะว่าถ้าเกมหลังๆเนี่ยเหงื่อคุณเต็มตัวใช่ไหมคุณก็จะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเหนียวตัวมันไม่ค่อยอยากตีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอะไรเป็นเสื้อแบบที่มันเนี่ยเหงื่อออกไปเร็วใช่ไหมมันก็จะรู้สึกว่าเออเฮ้ยไม่เหนียวตัวมากมันก็ยังอยากตีต่อนะครับ ก็โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับ ซื้อมาเพราะลายล้วนๆนี่แหละจ้ะลายมันแบบเออเท่ดีนะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับนี่ให้ดูนี่ ของดีไม่ดีนะครับ เราดูได้แบบ packaging ดูดิ ถุงเขาก็แบบเกรดดีนะครับ เนี่ย เอาใช้ซิปนะครับ ไปทำอย่างอื่นต่อได้ด้วยนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วใส่ของแล้วก็รูดซิปแล้วก็เก็บของอย่างอื่นต่อได้ ซึ่งค่อนข้างที่จะดีด้วย ก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอเค ถ้าเกิดใครจะจะไปตีแบดก็อย่าลืมใส่เสื้อแบดด้วยนะอ่าพี่อันเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ ก็พอดีกับไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ใครสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกก็ เอ็กซ์ แอล นะจ๊ะ เนี่ยพอดีกับ เอ็กซ์ แอล แต่ว่าถ้าเกิดใครสูงกว่านั้นก็เป็น สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ หรือเตี้ยกว่านี้ก็กันเบอร์ L นะครับ ก็ลองไปถามร้านเขาดูกันว่าผมสูงขนาดนี้นะครับ ต้องใช้เสื้อไซส์อะไร แต่ของพี่อันเนี่ยร้อยเจ็ดสิบหกได้เสื้อเบอร์ เอ็กซ์ แอล ครับ โอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ช่องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เออ ใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ